สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในโลกของขนมปังกันดีกว่านะครับจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยวู้ฮู้ โอ้ได้เวลาที่เราจะต้องเผชิญหน้าแล้วล่ะทุกคนเราจะกลายเป็นขนมปังปิ้งสีดำแล้วทำให้คนอื่นกลายเป็นขนมปังปิ้งแบบเรานะอุ้ยเพื่อนหนีเพื่อนหนีมาเลยวู้ฮู้โอ้ยโอ้ยเจอเจอเจอมีตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยแจ๋วเลยวู้ฮู้ลอยได้ด้วยนี่เมื่อกี้เราเห็นอยู่แถวๆนี้มีเพื่อนอยู่ตรงนี้นี่ไงเผาเลยกลายเป็นขนมปังปิ้งแบบเราเลยนี่ไงกระโดดจึ๊บปึ๊บไหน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 ไปไหนแล้วอุ้ยชึบขึ้นที่สูงนี่ไงเจอแล้วแอบอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหหนีแล้วหนีแล้วตามเลยตามเลยใช่แล้วล่ะเราตามเลยนะไอ้เด็กน้อยได้เลยได้เลยตามกันตามกันนี่ไงเมื่อกี้มันเห็นอยู่ตรงนี้แวบๆไปไหนแล้วเนี่ยมาอยู่กับเพื่อนเลยนี่นี่นี่ทำให้เป็นขนมปังปิ้งเลยสุดยอดไปเลยตัวเราใช่แล้วล่ะมันสนุกสุดๆไปเลยล่ะใช่เลยสตีฟโว้วเราลอยขึ้นมาข้างบนแล้วเราต้องตามหาอยู่ไหนแล้วเนี่ยสงสัยแอบอยู่ข้างบนนั้นแน่เลยตรงนั้นแหละไอเด็กน้อยไปกันเลยได้เลยได้เลยไปกันเลยนะวู้ฮู้อูนลอยขึ้นไปข้างบนแล้วทุกคนกำลังถูกบิดเบี้ยวโว้วยังไงล่ะเนี่ยขึ้นไปตามหาใหม่ขึ้นไปตามหาใหม่ชึบลอยขึ้นมาแล้ววู้ฮู้ มาแล้วไหนอยู่ตรงไหนกันตรงไหนกันตรงนี้ขนมปังปิ้งแบบเราโอเคเรามองหาเอ้ยนี่ไงเจอแล้วทางนี้หรือเปล่าเอ้ยชึบเมื่อกี้เหมือนกระโดดขึ้นตรงนี้นี่ไงเจอแล้วตามเลยตามเลยโว้วโว้มั่วเลยมั่วกันใหญ่เลยทีนี้โอ้โหเหลือหนึ่งคนเหลือหนึ่งคนอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไอเด็กน้อยจบแล้วล่ะวู้ฮู้เราชนะแล้วเราชนะแล้วเรากลายเป็นขนมปังปิ้งและทำให้เพื่อนกลายเป็นขนมปังปิ้งได้เยอะที่สุดเลยสุดยอดไปเลยวู้ฮู้เราสามารถใส่หน้ากากได้ด้วยนะครับทุกคนเรามาใส่หน้ากากกันเลยดีกว่าใส่อันนี้กันเลยวู้ฮู้เป็นยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหมีไฟด้วยอยู่ข้างหน้าเราอย่างเท่เลยใช่แล้วล่ะมันเท่สุดๆไปเลยล่ะไอเด็กน้อยได้เวลาที่จะไปเล่นกันแล้วล่ะได้เลยนะไปกันเลยนะฟิว โอ้แผนที่ต่อไปเป็นซากปรักหักพังของอะไรล่ะเนี่ยโว้วมาถึงปุ๊บเรากลายเป็นขนมปังธรรมดาโอเครู้เรื่อง3 2 1ได้เวลาลุยแล้วไปเลยวู้ฮู้เราต้องหนีนะแบบนี้ใช่แล้วล่ะเราต้องวิ่งหนีขนมปังสีดำนะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยไปกันเลยนะวู้ฮู้กระโดดขึ้นข้างบนเลยเราต้องหลบหนีเออชึบอุ้ยเราเกือบไหมโอ้โหโอ้โหเกือบไหมต้องหนีต้องเอาตัวรอดให้ได้ใช่แล้วล่ะเราต้องเอาตัวรอดให้ได้นะไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยนี่ไงเรามีพลัง skill วิเศษซะด้วยใช่แล้วล่ะนี่ไงกลายเป็นน้ำแข็งได้ด้วยสุดยอดเลยเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยนี่ไงลุยเลยลุยเลยวิ่งหนีเราต้องวิ่งหนีขนมปังธรรมดาแบบเราที่ยังไม่โดนเผานะครับทุกคนยังมีเยอะอยู่เลยมีตั้ง12แน่โอ้โหแต่เราตอนนี้เราเริ่มเผาไหม้เราเริ่มโดนเผาไหม้แล้วต้องวิ่งหนีแล้วโว้โว้โว้โอ้โหตามเราไม่เลิกซะด้วยหมายก้อนแล้วไงต้องหนีแล้ววู้ฮู้หนีกันเลยกระโดดขึ้นที่สูงเลยเพื่อนตามเรามาไม่ได้หรอกใช่แล้วล่ะเพื่อนจะตามเราไม่ได้นะถ้าเรากระโดดขึ้นที่สูงนะไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยแต่ว่ามาแล้วโอ้โหเพื่อนโดนไล่โอ้โห กลายเป็นขนมปังสีดำ5แผ่นแล้วเหลืออีก10แผ่นที่ไม่โดนโอเคเราหนีเอาตัวรอดได้เราเอาตัวรอดได้อยู่เดี๋ยวเวลาหลบแล้วหลบซ้ายหลบขวาเลยนี่ไงไปตามตรงเลยเราต้องแอบให้เนียนนะใช่แล้วล่ะเนียนมากไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยพายุอุกกาบาตโอ้โหตอนนี้กลายเป็นขนมปังปิ้ง10คนแล้วโอ้โหเราจะรอดไหมล่ะเนี่ยโว้ my god มากๆเลยเราต้องหลบโอ้โหนี่ไงเจอแล้วเต็มไปหมดเลยโว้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 เราต้องรอดเราต้องรอดปุ๊บใช้พลังวิเศษปู้นี้เรามีพลังวิเศษด้วยอย่างเท่เลยตัวเราโอ้โหแต่เพื่อนตามเราแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหเราโดนแล้วเราโดนรัวๆโอ้โหโอ้โหตามยังไงยังไงเราต้องหนีแล้วเรากลายเป็นขนมปังปิ้งแล้ว เรากลายเป็นขนมปังปิ้งจนได้เลยโอ้โหแย่เลยแล้วเราก็ไปตามหาคนที่ไม่เป็นขนมปังปิ้งกันดีกว่านะใช่แล้วล่ะไปกันเลยได้เลยได้เลยวู้ฮู้ไปกันเลยอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยแอบอยู่แถวนี้หรือเปล่าลองดูจากที่สูงนะดูกันเลยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนมองซ้ายมองขวาก่อนเลยปุ๊บโอ้โหจบเกมแล้วรวดเร็วมากสุดยอดไปเลยวู้ฮู้เราชนะแล้วแต่เราก็ไม่ได้ติดอันดับกับเขานะเนี่ยสตีฟใช่แล้วล่ะเรามันกระจอกงอกง่อยนะไอเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะวู้ฮู้มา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 เราได้ประสบการณ์ด้วยเพิ่มเลเวลเลยเพิ่มเลเวลเลยมามามาอีก40วิเจอกันนะครับทุกคนไปกันเลยฟิวจะได้เวลาลุยแล้วจะได้เวลาลุยแล้ว3 2 1จึ๊บปึ๊บไปเลยวู้ฮู้ไปแล้วนี่ไงแผนที่ถัดไปการเดินทางไปยังดวงอาทิตย์โอ้โหอย่างเท่เลยมาแมปใหม่ด้วยเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยมาถึงปุ๊บเรากลายเป็นขนมปังปิ้งเลยตอนนี้เราปิ้งแล้วมาเลย3 2 1ไปเลยวู้ฮู้เราไปหาแกงเพื่อนกันดีกว่านี่ไงเจอแล้วเหยื่อรายแรกของเรากลายเป็นขนมปิ้งไปซาน้องกลายเป็นขนมปิ้งไปซาวู้ฮู้มามามาโอ้โหโอ้โหเราเจอตามได้ตามได้นี่โดนเลยปล่อยพลังปล่อยพลังวู้ฮู้ลุยเลยลุยเลยยาวๆยาวๆโอ้โหยังไงล่ะเนี่ยวิ่งหนีเหรอฉันวิ่งหนีแล้วล่ะไอเด็กน้อยอย่าทำอะไรฉันเลยไม่ได้หรอกต้องกลายเป็นขนมปังปิ้งให้หมดเลยทุกคนไปเลยวุนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเหรอได้เลยตามครับตามครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเอ้ยข้างหลังเรานี่เองมาเลยวู้ฮู้เรามีหน้ากากเลยเขามองเราไม่ถนัดละสิมองว่าเราเป็นพวกเดียวกันละสิฮะโดนแน่โดนแน่โดนแน่เรียบร้อยเรียบร้อยโดนแล้วรัวๆรัวๆเอ้ามีอยู่ตรงนี้หนึ่งคนต้องโดนต้องโดนแอบตรงนี้เหรอน้องโดนนะโดนนะวู้ฮู้มามามายังไงยังไงยังไงต้องโดนต้องโดนคนนี้ยังไงต้องโดนวิ่งหนีเหรอได้เลยมาเลยวู้ฮู้มามามากลายเป็นขนมปังปิ้งสีดำไปเลยวู้ฮู้ตามติดเราตามติดตามติดโอ้ยชึบโดดหนีซะด้วยโอ้โหโว้โว้ตัวเราลอยได้โว้มามามาตรงนี้ไงกลายเป็นขนมปังปิ้งแล้วหนึ่งคนอีชึบอันนี้ใกล้เคียงอันนี้ใกล้เคียงใกล้เคียงกับคำว่าปิ้งย่างสุดยอดเลยไปเลยวู้ฮู้นี่โดนโดนโดนนี่เรียบร้อยกลายเป็นอุกกาบาตเลยตกลงมาซะด้วยแล้วใช้ skill พลังวิเศษได้ด้วยนะใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยไปกันเลยนะวู้ฮู้มามามาโว้โว้โว้มีอะไรละขึ้นมาแล้วเนี่ยใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตามเลยตามเลยตามเลยใช่แล้วล่ะเราต้องทำร้ายเพื่อนนะไอเด็กน้อย ได้เลยได้เลยกระโดดเลยนี่ไงกลายเป็นขนมปังปิ้งไปซะกลายเป็นขนมปังปิ้งไปซะจะหนีไปไหนโอ้โหตัวเราวิ่งเร็ว speed โอ้โหสุดยอดไปเลยนี่ไงมามามาแอบเหรอได้เลยตามครับตามครับกลายเป็นขนมปังปิ้งไปซะน้องโอ้โห มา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 อุ้ยแต่ว่าขนมปังธรรมดาตั้ง10คนกลายเป็นขนมปังปิ้ง6คนโอ้ my god เราต้องหาขนมปังธรรมดาให้ได้มากที่สุดนะแล้วเราจะได้ติดอันดับกับเขาสักทีนะทุกคนมาเลยวูนมาตรงไหนอยู่ตรงไหนตรงนี้หรอนี่ไงโดนดูดเลยกลายเป็นขนมปังปิ้งไปซะน้องสาววู้ฮู้ใช่แล้วล่ะฉันหนีแทบตายเลยนะไอเด็กน้อยแต่ก็หนีไม่พ้นใช่แล้วล่ะหนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอกเพราะขนมปังปิ้งเยอะสุดแล้วตอนนี้เป็น11คนแล้วเหลืออีก4คนสุดท้ายไปตามดูกันเลยวู้ฮู้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนี่ไงจบเกมแล้ววู้ฮู้แล้วกลายเป็นขนมปังปิ้งที่สุดยอดที่สุดเลยเจ๋งสุดๆเลยวู้ฮู้เจ๋งจัดเจ๋งจัดโย่ไปกันเลยฟิวเกมจะเริ่มในอีก3 2 1ฟูไปกันเลยได้เวลาลุยแล้วได้เวลาลุยแล้วแผนที่ตัดไปคือบิ๊กมาร์ทนะครับทุกคนบิ๊กมาร์ทโอเคเจ๋งเลยโอ้โหด่านใหม่เท่เลยสวยงามมากๆเลยทุกคนดูสิโอ้โหตอนนี้เราเป็นขนมปังธรรมดานะไม่ใช่ขนมปังปิ้งจะเริ่มแล้ว3 2 1ไปเลยเราต้องหลบให้เนียนที่สุดนะใช่แล้วล่ะเราต้องเนียนที่สุดนะไอเด็กน้อยไปหาที่แอบข้างบนกันเลยได้เลยได้เลยต้องหาที่แอบข้างบนอยู่ข้างบนให้เยอะที่สุดนะโว้วแต่ว่ามาถึงขนมปังไม่ปิ้งก็อยู่ประมาณ11คนแล้วก็ขนมปังปิ้งมีอยู่5คนนะเราแอบได้เราแอบได้เราต้องแอบให้ได้ครับยังไงก็ขึ้นมาข้างบนไม่ได้เด็ดขาดเราแอบได้อยู่ตอนนี้อยู่เนียนตรงนี้แหละแล้วก็คอยดูเพื่อนโดนปิ้งไปเลยดีกว่าวู้เพื่อนโดนปิ้งกันใหญ่เลยโอ้โหกลายเป็น12คนแล้วตอนนี้คนยังไม่โดนปิ้งเหลือ3โอ้โหทำไมมันรวดเร็วอย่างนี้ล่ะเนี่ยโอ้โหมันรวดเร็วมากเลยล่ะไอเด็กน้อยเราต้องหนีแล้วล่ะใช่เลยใช่เลยหนีกันเลยนะวู้ฮู้ตอนนี้เหลือเราคนเดียวเลยเราติดอันดับแน่นอนสุดยอดเราไงเราก็ต้องติดอันดับแน่นอนโอ้โหแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยวิ่งกระโดดตามเรามาไม่เลิกเลยโอ้โหใจเย็นดิใจเย็นดิเพื่อนโอ้โหเราต้องแอบครับต้องแอบครับปึ๊บไปเลยตัวเราจะไม่เกียมแล้วเราต้องอยู่ให้นานที่สุดกลายเป็นที่หนึ่งของโลกให้ได้ใช่แล้วล่ะเราต้องเป็นที่หนึ่งของโลกให้ได้นะไอเด็กน้อยรอจังหวะดีๆได้เลยได้เลยพลังทั้งหมดได้รับการสุ่มโอ้แต่กระโดดขึ้นมาแล้วตามเรามาได้ซะด้วยโอ้โหหมายกอดมากๆเลยยังกระโดดตามเรามาอีกโอ้โหฉันจะตามแกไปจนกว่าจะหาแกเจอไอเด็กน้อยจบเกมแล้วล่ะโอ้โหจบเกมอย่างรวดเร็วเลยด่านนี้น่าจะยากอะเนี่ยแต่เราได้ที่อันดับด้วยผู้รอดชีวิตยาวนานที่สุดเราติดอันดับด้วยเจ๋งเลยวู้ฮู้เจ๋งสุดตัวเราใช่แล้วล่ะตัวเราเจ๋งสุดๆไปเลยล่ะไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยใช้ซื้อ item ได้ด้วยแต่เราไม่ซื้อ item นะเรามาเล่นกันอีกสักรอบแล้วเราก็เลิกกันดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยฟิวเกมจะเริ่มในอีก2 1 0เรียบร้อยเริ่มแล้วเริ่มแล้วแผนที่ต่อไปคือทะเลสาบลาวาโอ้โหสุดยอดไปเลยทะเลแมลงสาบเหรอไอเด็กน้อยทะเลสาบไม่ใช่ทะเลแมลงสาบโอ้โหแย่เลยสตีฟได้เวลาที่เราจะต้องไปลุยกับเพื่อนแล้วล่ะ3 2 1ตอนนี้เราเป็นขนมปังปิ้งนะเราต้องทำให้เพื่อนกลายเป็นขนมปังปิ้งแบบเรา มาเลยปูนมาชาร์จเลยชาร์จเลยวิ่งตามวิ่งตามครับรัวๆครับกลายเป็นขนมปังปิ้งไปซะน้องโดนเลยโดนเลยตอนนี้มี12-3นะขนมปังธรรมดามี12ขนมปังปิ้งมี3นะจะเพิ่มขึ้นเร็วๆนี้แหละทุกคนเตรียมตัวรอได้เลยมาวูนเราใช้ skill ได้ด้วยมาใช้ skill เลยโว้วตัวเราเต็งโอ้โหเด้งเลยเด้งดึงเด้งดึงสุดยอดไปเลยมากลายเป็นแค่8-7แล้วโอ้โหรวดเร็วมากๆใช่แล้วล่ะมันแพร่เชื้อกันอย่างรวดเร็วเลยล่ะใช่เลยเราต้องแพร่โควิดนะสิไม่ใช่โควิดไอเด็กน้อยเราต้องแพร่ให้เพื่อนเป็นขนมปังปิ้งใช่เลยใช่เลยโอ้โหเราก็ติดโควิดมาได้ไงล่ะเนี่ยโอ้โหงงเลยอยู่ดีก็พูดถึงโควิดใช่แล้วล่ะเราก็โควิดไงไอเด็กน้อยแพร่โควิดไปเลยได้เลยนี่ไงทำให้ขนมปังปิ้งเลยปิ้งเลยปิ้งย่างเลยโดนแน่โดนแน่หนียังไงก็หนีไม่รอดหรอกเพื่อนฉันหนีแล้วล่ะสุดชีวิตฉันแล้วล่ะไอเด็กน้อยต้องหนีแล้วล่ะต้องโดนด้วยมาโดนเลยโอ้โหรู้เราตามคนนี้แหละคนนี้แหละของจริงเราตามมาเลยตามได้อยู่ได้อยู่ฟูกระโดดหนีด้วยฉันหนีก่อนนะไอเด็กน้อยอย่าตามฉันมาเลยไม่ได้หรอกก็ต้องโดนต้องโดนใช่แล้วล่ะต้องโดนนะไอเด็กน้อยโอ้โหได้เลยได้เลยลุยกันเลยโอ้โหเหลือหนึ่งคนสุดท้ายโอ้โหใครละเนี่ยแอบอยู่ตรงไหนละเนี่ยสาวน้อยนี่ไงเจอแล้วเจอตัวแล้วมาเลยอูนวิ่งตามครับวิ่งตามครับนี่ต้องโดนนะคนสุดท้ายบึ้มอย่างใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกอึดใจเดียวอึดใจเดียวชึบกด skill พุ่งอูนโอ้โหแรงเกินแรงเกินเรียบร้อยครับทุกคนโอ้โห แล้วจบเกมแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยตัวเราแต่เราไม่ติดอันดับนะเนี่ยโอ้โหมีเตาที่ดีที่สุดคือเพื่อนโอ้โหเจ๋งเลยเพื่อนคนนี้ว้าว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 เดี๋ยวเวลาลุยแล้วโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว